สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิ์พิชิตโชคนะครับและตอนนี้ภารกิจใหม่ของผมนะครับมาลุยภาคกลางตอนล่างกันโดยศูนย์ PSI เพชรบุรีและตอนนี้ยืนอยู่กับพี่สมชาติหรือพี่สันสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
และตอนนี้นะครับพี่สันก็พาเรามายืนกันอยู่ที่ร้าน
รวมชัย
รวมชัยการไฟฟ้า
ครับ
เฮียโร่ของเราใช่ไหมฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะครับร้านรวมชัยของเรานะฮะเฮียโร่นะฮะจะได้เล่นเกมอะไรและที่สำคัญจะพิชิตโชคจากศูนย์ PSI เพชรบุรีไปได้หรือไม่ตอนนี้จานพร้อมแล้วใช่ไหมฮะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าเกิดว่าได้นี่พร้อมแจกเลย
แจกเลยครับ
ถ้าเสียนี่ก็พร้อมเปิดออเดอร์ทันทีเลยนะ
ทันทีเลย
<laughs> ทันทีเลยนะครับคุณผู้ชมตามไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะสนุกแค่ไหนไปลุ้นกันข้างในเลยเชิญครับพี่นำทางเลยฮะ นี่เฮียโร่เขารอเราอยู่แล้วคุณผู้ชมครับ น้อยเฮียโร่สวัสดีครับเฮียโร่สวัสดีครับ
ใช่ครับ
วันนี้พบอิทธิ์พิชิตโชคมาจัดให้แบบ VIP First Class เลยนะครับพี่เอาเฉพาะตัวเลยนะ
ครับผม
แต่ว่ามันมีกติกาเล็กน้อยสิครับเฮียโร่ครับ
ครับ
ถ้าชนะ ได้ชุดจานชุดหนึ่ง
ครับ
ถ้าแพ้ ออเดอร์10ชุด
ครับโอเคครับ
ให้ศูนย์เพชรบุรีนะฮะโอเคนะฮะ
ได้ครับโอเคครับ
ถ้าโอเคแล้วครับเฮียโร่ครับไม่รอช้าครับเชิญด้านนี้ครับ คุณผู้ชมครับและเฮียโร่เลือกลูกดอกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นเกมอะไรและกติกาเป็นอย่างไรและขอเซตเกมแป๊บเดียวจ้ะ คุณผู้ชมจ้าแล้วก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่าตอนนี้นะครับเฮียโร่เลือกมาแล้วครับก็คือลูกดอกนะครับเกมนี้เป็นเกมปาเป้านะฮะกติกาง่ายมากครับมีลูกดอกให้เซตละ4ลูกเท่านั้น เซตละ4ลูก ให้ใครเริ่มก่อนก็ได้ให้ใครเริ่มก่อนก็ได้นะฮะคุณผู้ชมครับและเฮียโร่เริ่มก่อนนะฮะตอนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับอยากให้เฮียโร่รวมสมาธินะฮะเพราะว่ามีโอกาสแค่4ครั้งครับ
คุณผู้ชมครับดูดอกแรกของฮีโร่ครับนี่ครับพี่ซันครับ14ครับพี่ซันกดดันแล้วครับเอาแล้วครับ39ครับตอนนี้พี่ซันอุ้ยนึกว่า20นะ
สกอร์ขึ้นมาให้แล้ว39นะฮะและพี่สันพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วมี4ดอกนะครับเริ่มครับ
ดูดอกแรกของพี่ซันนะครับ15ครับตามมา15แล้วนะครับกับ39โอ้โหตอนนี้ได้4นะครับ45เรียบร้อยครับคุณผู้ชมทำลายข้าวของด้วยนะฮะพี่ซันของเรานะครับ
และตอนนี้ครับโอ้โห ดูแต้มสิคุณผู้ชมครับดูแต้มสิฮะ และตอนนี้ <laughs> มาอยู่ที่45ครับคุณผู้ชมเซตแรกศูนย์เพชรบุรีได้ไปนะครับและเซตนี้ถ้าชนะเรียบร้อยเลยนะออเดอร์10ชุดทันทีเลยนะฮะโอ้โหคุณผู้ชมครับตอนนี้ไม่ต้องเดินสายขายจานแล้วฮะเดินสายเล่นเกมกันนะ <laughs> เพื่อจะเอาออเดอร์นะครับถ้าพร้อมแล้วพี่ซันเริ่มเลยครับ
ดูดอกนี้ครับดูดอกนี้ก็ไม่เรียบร้อยไม่ติดครับแต่แต้มขึ้นนะคุณผู้ชมครับแต่ผม ไม่นับนะฮะไม่นับนะฮะคราวนี้นับตามแต้มนะฮะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะของพี่ซันนะครับ31เมื่อกี้ฮีโร่ได้39ใช่ไหมอุ้ยถ้างี้ฮีโร่ชนะนะ คุณผู้ชมครับมาดู final round นะฮะฮีโร่ครับ โอกาสสุดท้ายแล้วฮะต้องเกิน31นะฮะถ้าเกิน31ได้ไปต่อ ถ้าไม่เกิน31รับออเดอร์ไป ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ดูอันแรกของฮีโร่ครับเริ่ม11ครับมาดีเอ้าขึ้น22เลยนะครับมา15คุณผู้ชมคุณผู้ชมโอ้โหโอ้โหแล้วตอนนี้มาดีมากด้วยนะฮะ
เมื่อกี้ศูนย์เพชรบุรีได้ไปเท่าไหร่ฮะ31ตอนนี้เฮียโร่37นะฮะรวมชัยการไฟฟ้าได้แก้มืออีกครั้งหนึ่งฮะและเซตสุดท้ายนี้ถ้าใครได้ได้เลยนะ เริ่มที่ ใครก่อนดีจ๊ะ <laughs> แหมมันบีบหัวใจคุณผู้ชมเพราะว่าเซตนี้ถ้าแพ้นี่แพ้เลยนะฮะไอ้ที่มาเป่ายิงฉุบ
ถ้าใครชนะต้องถ้าใครชนะถ้าใครแพ้ต้องเริ่มก่อนเอาป่ะเพราะเมื่อกี้เกี่ยงกันยังยิงยังยาวปากกระเป๋ายิงจุบ จุบจุบโอ๊ย
คนแพ้เริ่มก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับเซตสุดท้ายใครชนะคนนั้นได้ไปทันทีเลยคุณผู้ชมครับและดอกแรกของ PSI เพชรบุรีครับ
ดูครับดูครับพี่ตัน ไม่ติดครับแต่ขึ้นให้หนึ่งฮะ คุณผู้ชมโอ้และมาหนึ่งจริงๆครับและตอนนี้ไปแค่2ครับโอ้20ครับคุณผู้ชม22แล้วฮะและหยุดที่
22 คะแนนเพราะว่าขอบนอกนะฮะ ขอบนอกครับคุณผู้ชมขอบนอกไม่ให้นะฮะ นี่ scoreboard มันไม่ให้ขอบนอกพี่ซันครับ เฮียเราบอกเอาละ สวยแล้วนะ โอ้ย22 คะแนนนี้ถือว่าน้อยมากนะพี่ซันนะ ทำใจเลยนะ
ครับ
เฮโร่คิดว่าเอาชนะได้ไหม 22แต้มสบายเลยนะ
ได้ครับสบายสบายมากครับ
เนอะ พี่ซันรู้สึกยังไง
ยังไงก็แพ้อยู่แล้ว ทำใจแล้วครับ
ครับเฮียโร่ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ ดอกแรกครับคุณผู้ชมดูคะแนนดอกแรกสัก
ก็15แล้วครับพี่สันครับและดอกที่2มาอีก10 33
โอ้โห คุณผู้ชมครับ และตอนนี้ของเฮียโร่นะครับจากพี่ซัน22 แต้ม เฮียโร่กดไป34นะครับคุณผู้ชมครับและคงจะต้องประกาศกันแล้วครับว่าพบอิทธิ์พิชิตโชคในเทปนี้นะฮะในจังหวัดราชบุรีของเรานะฮะ ร้านรวมชัยการไฟฟ้าโดยเฮียโร่นั้นสามารถเอาชนะศูนย์เพชรบุรีของเราไปได้อย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะฮะและก็ขอมอบจาน1ชุดให้กับเฮียโร่นะครับซึ่งศูนย์เพชรบุรีมอบให้ ร้านรวมชัยการไฟฟ้านี่ตั้งอยู่ตรงไหนครับเฮียโลครับ
ครับ ก็ห้าแยกสะพานแดงครับ
ห้าแยกสะพานแดงมีบริการอะไรบ้างที่ร้านเรา
ครับ ก็ขายจานดาวเทียม ของพีไอนะครับ
ขายจานดาวเทียมของ PSI สมมุติว่าถ้าลูกค้าจะมาแล้วมาไม่ถูกอะไรอย่างนี้เบอร์โทรสักนิดนึง
ครับ ครับ 0817369564 ครับ
0817369564 เฮโลยินดีให้บริการทุกวัน
ครับทุกวันเลยครับ
นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็นี่แหละครับเป็นความสนุกสนานเล็กๆน้อยๆนะฮะหลังจากที่มีศึกกระชับมิตรกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะพี่ซันรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างที่ต้องเสีย <laughs> ไม่สามารถที่จะโกยออเดอร์ไปได้นะฮะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะ
ครับ
ยินดีอยู่แล้ว
ยินดีครับ
แหมเราให้กันมากกว่านี้พี่ซันนี่ยืนกัดฟันพูดเลย <laughs> และเทปหน้าครับคุณผู้ชมครับเราจะไปกันที่ร้านไหนเล่นเกมอะไรคงจะต้องตามไปลุ้นดูและที่สำคัญนะฮะศูนย์จะเสียแบบนี้อีกหรือเปล่าหรือว่าศูนย์จะได้ออเดอร์กลับไป
มั่นใจแล้วครับมั่นใจ
มั่นใจแล้วนะเกมต่อไปมั่นใจแล้วนะตามดูกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมและพวกเราร้านรวมชัยการไฟฟ้าทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้โหมันขึ้นมาดีนะ40เนาะ เริ่มก่อนนะฮะคนโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะ นอกจากมาใส่พื้นที่ร้านเขาแล้วยังทำเลอะด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับ